I thought that I could find a way to hide the truth, but everybody knows. Everybody knows. I'm trying to smile.
พี่พาแนนมากินข้าวนะ ท่ามกลางทุ่งนาอันเขียวขจี
กรุงเทพก็มีนะ
แนนชอบไหมกรุงเทพไม่มีครับ
มีค่ะ
เออ ตามใจแนนแต่พี่พาแนนมาแล้วนะที่เนี่ย แนนจะสัมผัสความเป็นพื้นเมืองล้านนาและความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงเลย เมื่อแนนได้กินข้าวท่ามกลางแบบทุ่งหญ้าและภูเขาขนาดนี้ แนนชอบไหม
ชอบค่ะแต่ห้องอาหารที่จะไปนี่ชื่อว่าอะไร
แนนรู้ไหมล่ะ
รู้
อ่ะแล้วแนนถามพี่ทำไม
เผื่อพี่ไม่รู้
มันชื่ออะไร
ระเบียงชา
ถูกต้องงั้นไปกันเลยไหม
ไปเลย
โอเค
Trying to be the me without you. It's like driving in a car with no wheels, flying through the sky with no wings. A needle in the eye that don't sting. When you're underwater, you can't breathe.
พี่รู้ไหมว่า ระเบียงชารีสอร์ทเนี่ยคือสังเกตเห็นว่า จะเห็นข้างหลังว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเหมือนยุ้งฉางข้าว
อืม
เห็นไหมเขาก็จะมีข้างหลังมียุ้งฉางสีขาวยุ้งฉางแดงยุ้งฉางดำ
อืมพี่รู้พี่ที่พี่นึกว่าที่พักอะนะ
เอานี่รู้ตัวด้วยเหรอเนี่ยว่ามันนึกว่ามันเป็นที่พักแต่
ไม่ก็ตอนแรกไงนึกว่าที่พักไง
ไม่สงสัยเหรอ ก็คนถึงบางทีบางคนถึงเข้าใจผิดว่านี่คือที่พักแต่จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆแล้วร้านอาหารเนี้ยก็คือจะเป็นร้านอาหารแบบดินเนอร์ จะเปิดตั้งแต่4
อืม
โมงเย็นจนถึง5 ทุ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยด้านบนที่เห็นเป็นยุ้งข้าวเนี่ยก็คือเขาจะเปิดต้อนรับเลย
อ
ส่วนที่แนนืบอกว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะเป็น
ม
glass skylight ซึ่งจะเป็นยุ้งฉางขาวสีขาวอยู่ด้านนู้น
โอ้ อืม
ก็คือจะกินข้าวอยู่ข้างบนแล้วก็รับบรรยากาศดีๆอะไรประมาณอย่างนี้
อืม
อาหารเขาอร่อยไหม
อร่อยมากที่หมดแล้วน่ะต้องสั่งใหม่อ่ะ
เขาไม่มาแล้วนะนิวซีแลนด์อ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
พี่กินนิวซีแลนด์ของเขาไปหมดแล้วอะ
แนนรู้ไหมว่าแซลมอน จานเนี้ยมาจากนิวซีแลนด์นะ
รู้
import มานะ
คำแรกไม่ต้องคำแรกแค่นั้นได้กินก็รู้แล้ว
มันเป็นปลาแซลมอนน้ำลึก ลึกระดับ 5,000 ฟุต
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าพี่เออ่ะ
แนนยังพี่ยังพูดไม่จบเลย
เดี๋ยวสิเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยเหมาะกับพี่เอมากเลยรู้ป่ะ
แต่แนนรู้ไหมว่าแซลมอนเขาอยู่บนภูเขาเขาไม่ได้อยู่ในทะเล
เขาต้องว่ายทวนน้ำ
แล้วแนนไม่เห็นขาดพี่เลยแนนรู้ป่ะ แซลมอนตัวเนี้ยเป็นแซลมอนตัวเมีย ตัวเมียเนื้อจะแน่นกว่าตัวผู้เพราะมันวางไข่ การที่แซลมอนไข่แต่ละทีเนี่ยมันจะเพิ่มเนื้อให้กับตัวเอง
ไม่เพิ่มไขมันเหรอ
เพิ่มเนื้อกับตัวเองมันเป็นแซลมอนนิวซีแลนด์ถ้าเป็นแซลมอนไทยอ่ะไขมันมันจะเยอะ
เอางี้อ่ะพี่เอกินชิ้นนี้ให้หมดนะโอเมก้ามันเยอะจะได้ฉลาด ขอบคุณค่ะนี่เป็นปลาใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
พี่เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาหารวันนี้อร่อยไหมครับ
อาหารอร่อยมากค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยครับแนนมีอะไรถามเลย
อืม
อยากจะถามว่าอาหารที่เป็น
ครับ
signature dish ของที่นี่นี่คืออะไรคะ
จานนี้เลยครับ
จานนี้
เป็นปลาแซลมอนจากนิวซีแลนด์นะฮะ
อ๋อ import เข้ามาเลย
ครับ แล้วก็ซอสนี่เป็นซอสที่ พิเศษที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง มันเป็นซอสที่ผสมผสานมันจะออกกลิ่นของ
อืม
กลิ่นของยุโรปผสมไทย
อ๋อ
นะมันจะมีกลิ่นของตะไคร้ นะฮะเป็นอาหารแนวใหม่
แล้วรู้สึกว่าจะมีผักยอดฟักแมวใช่ไหมคะ
เป็น ครับ
อุ้ยแนนจริงด้วย
ยอด
อืม
พี่ได้กินยุโรป
ฟักแมวตรงด้านล่าง ครับมีกลิ่นตะไคร้ มันเป็นอาหารแนวใหม่เป็น cosmopolitan
อ๋อค่ะ
นะฮะตัวนี้เป็น signature ของเรา
จะมีรสชาติแบบเปรี้ยว
ขอพี่ชิมนะครับผมขอชิมหน่อย
ครับผม
โอ้โหอร่อยจริงๆ
ที่จริงทั้งหมดนี่มันก็ เป็น signature ของเราทั้งหมดเหมือนกัน
ๆอืมเห็นจาน
นะแต่กันนี้
นี้ตกแต่งเป็นฟิวชั่นมากอันนี้คือ
ครับตัวนี้มันออกแนวฝรั่งเศสผสมไทย
ค่ะ
นะฮะฝรั่งเศสผสมไทย
อันนี้คืออะไรคะเป็น crab หรือยังไง
ตัวนี้เป็น crab เป็นเนื้อปูนะฮะเราเอาผสมกับมีอัลมอนด์นะฮะแล้วก็มีเครื่องเทศ แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อน
อืม
แล้วก็ไปชุบแป้งเกล็ดขนมปังทอดนั้น
แน่แล้วดูส้มตำเขาคลาสสิกมากเลยเขาคือส้มตำอะไรมา
มันเป็น
ใส่
ส้มตำมะพร้าว
ครับส้มตำแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนแล้วก็น้ำมะพร้าว
เนี่ยลองกินโอ้โห
นะฮะมันจะมีรสชาต
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ิของมะพร้าวแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับกุ้งย่าง
อ๋อ
ครับ
กุ้งนี่คือเป็นกุ้งแม่น้ำด้วยใช่ไหมคะอื
ใช่กุ้งแม่น้ำ
ม แต่ว่าต้องบอกว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีการรวมเขาเรียกว่า
ครับ
mix
ครับ
Mix and match
ใช่ยุคไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอยหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าออกมาเป็นแนว cosmo ก็คือจะเป็นประมาณนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจานต่อไปเลยครับ
จานนี้ค่ะ
จานนี้เป็นปลาทับทิมผัด herb เป็นอาหารไทยรสจัดหน่อย
อ๋อเหมือนเป็นผัดฉ่าผัดป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะฮะ ครับ คล้ายๆผัดชานะฮะ ครับคล้ายๆ
คือ
อ๋อ
ผัดชา
จานนี้ก็จะเสิร์ฟคนไทยเน้นคนไทย
ใช่ครับรสชาติจะจัดหน่อย
อืม รสจัดนิด
ไหนลอง
นะฮะรสจัด
นึง ขออนุญาตจานต่อไปเลยค่ะจานนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่เราใช้ไก่ตะโพกนะครับแต่เป็นไก่ออร์แกนิกเราเอามาหมักเครื่องเทศไทย แล้วก็ เอาไปอบ เอาไปย่างให้มันเหลืองก่อนนะฮะส่วน
อ๋อ
เครื่องมันผัดเนี่ยจะมีเม็ดถั่วแมคคาเดเมีย
อ๋อ
ตัวนี้จะหอมนะฮะเวลาเราจะผัดเนี่ยเราต้องทุบแล้วเอาลงไปผัดในกระทะให้มันกลิ่นของน้ำมันจากแมคคาเดเมียมันออกมาก่อนแล้วมันจะเกิดความหอม
อ๋อแต่ว่าจะบอกว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
ครับ
อร่อยจริงๆอ่ะนะ
อร่อยมาก
คือยิ่งแซลมอนเนี่ยรู้เลยว่า ไม่ใช่จากเมืองไทยนะ
ไม่ได้ที่นี่จะต้องแบบ
กิน
ครับครับที่นี่
import เข้ามาสำหรับแบบ
พอเข้าปากแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นนิวซีแลนด์นะเนี่ย
เราใช้
อืมเป็นยังไง
มันจะหวานๆนิดๆปนเค็มๆหน่อยๆมีความเปรี้ยวนิด
ครับถ้าเป็นของนิวซีแลนด์มันจะน้อย
อื
ๆ
นะฮะปลา
นะ
ม
จากนิวซีแลนด์จะมันจะน้อยถ้าเป็นปลาของทางเอเชียเราเนี่ยมันจะไขมันมันจะเยอะ
มันเยอะโอเค
และสีของปลาก็จะต่างกัน
อื
ทำไมอะครับยิ่งอยู่
ม
ครับ
ท้องทะเลที่หนาวน่าจะไขมันเยอะนะ
เป็นปกติปลาแซลมอนเป็นปลาภูเขานะ
อืม
ครับ
อ่ะ
เป็นปลาครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ย คือด้วยการเขาเรียกว่าด้วยการว่ายทวนน้ำขึ้นไปเนี่ยมันก็จะออกแรงมากน้อยก็
ใช่
อืม
แล้วแต่ไงอืม
ครับ ไขมันจะน้อยหน่อยไม่เหมือนปื
อ
อืม
ม
ลาเอเชียของเราปลาเอเชียของเรานี่
นิวซีแลนด์เขา
มันจะเยอะ
ภูเขาเขาน้ำแรง
อืม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
น้ำแรงของประเทศไทย
ครับ
อาหารสำหรับวันนี้อร่อยมากขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่คือสวรรค์การเดินทางของผม และที่นี่แหละครับมันคือชีวิต live up ของผม
ขอมั่งสิ
แนน เอาเบียร์พี่ไปทำไมเนี่ยแนน